สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้พบกับช่อง Kung Freesize นะคะ เดี๋ยวจะพามาทำการขยายพันธุ์มะเดื่อฝรั่งนะคะ ด้วยวิธีการตอนกิ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นตุ้มตอนนะคะ ขุยมะพร้าวเราทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆไปย้อนดูได้นะคะ น้ำยาเร่งรากค่ะ แล้วก็เชือกอุปกรณ์มีแค่นี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีดค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาเลือกเลยนะคะ ว่าเราจะตอนประมาณช่วงไหนนะคะ อันนี้สังเกตเขาจะมีอ่าเริ่มมีตุ่มที่จะแตกยอดใหม่นะคะ เราก็จะตอนต่ำลงมานะคะ อันนี้เราขอเลือกเป็นบริเวณนี้นะคะ สักบริเวณนี้ดีกว่า สักข้อนี้ดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนสังเกตดีๆ ตรงนี้เป็นตุ่มเพื่อเขาจะเตรียมออกรากแล้วนะคะ ตรงนี้ เราควั่นอยู่บริเวณใต้นะคะ ใต้จุดเกิดรากเขานะคะ อ่ามะเดื่อฝรั่งเป็นพืชที่มียางนะคะ เพื่อนๆ การตอนถามว่าตอนง่ายไหมมะเดื่อฝรั่งตอนออกรากค่อนข้างง่ายนะคะ เราจะควั่นอยู่ใต้ข้อนะคะ แล้วก็เหนือข้อ ช่วงอยู่ประมาณนี้นะคะ ควั่นให้รอบเลยค่ะ วันนี้เราจะตอนสองกิ่งนะคะ ในต้นเดียวกันนี้แหละ แล้วเราก็กรีดนะคะ แนวตั้ง พอกรีดแนวนอนรอบต้นแล้ว ก็กรีดแนวตั้งนะคะ เพื่อลอก ลอกเปลือกเขานะคะ นี่เราก็ลอกเลย ลอกไปเลย ลอกให้เห็นเปลือกสีขาวด้านในนะคะ อันนี้เราจะทำการตัดน้ำเลี้ยงไม่เขาไม่ให้เขาส่งไปที่ยอดนะคะ เปลือกข้าวเหนียวนิดนึงอันนี้เราก็ขูด เดี๋ยวนะเราตัดเปลือกออกก่อนอ่า เราได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ แต่เขายังมีเยื่อนะคะ เยื่อที่ส่งน้ำเลี้ยงอยู่นะคะ เราขูดเลยค่ะ เพื่อตัดวงจรบังคับให้เขาไม่ส่งน้ำเลี้ยงนะคะ ขูดเลย พยายามอย่าให้มีดไปกระแทกช่วงตรงตรงนี้เยอะนะคะ เพราะมันเป็นจุดเกิดรากด้วยเหมือนกัน เขาจะเกิดตรงนี้กับตรงนี้ พืชแต่ละชนิดก็คล้ายๆกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูช่อง Kung Freesize นะคะ แล้วเห็นการตอนฝรั่ง มาก่อนหน้านี้ก็วิธีการเดียวกันเลยค่ะ ในการ ตอนมะเดื่อฝรั่ง กับตอนฝรั่งสายพันธุ์ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นขุยที่เราขูดออกมานะคะ ไม่ต้องกลัวเขาตายนะคะ ขูดเลยค่ะ มะเดื่อฝรั่งจริงๆวิธีการขยายพันธุ์เขาก็มีหลายวิธีนะคะ การตอนกิ่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ นี่ขูดได้ประมาณนี้ นี่ อันนี้น้ำยาเร่งรากนะคะ ทาเลยค่ะ ทาบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ทาตรงตุ่มที่เขาจะเกิดราก ด้วย ทาให้รอบหมดทุกด้านนะคะ ทาไปเลย อันนี้ทิ้งไว้ห้านาทีนะคะ อันนี้เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ผ่านไป ประมาณห้านาทีนะคะ เราก็มาหุ้มตุ้มตอนได้เลยค่ะ ตุ้มตอนที่เราเตรียมนะคะ กรีดตรงกลาง ถ้าน้ำเยอะเราบีบน้ำออกหน่อย แล้วก็เตรียมเชือกไว้นะคะ เราหุ้มปุ๊บ เราจะเอา หัวจุกลง เวลาห่อคือให้ตรงกลางนะคะ ตรงกลางตุ้มอยู่บริเวณแผลด้านบนนะคะ เราหุ้มเลย จับไว้อย่างนี้ เชือกมัดนะคะ มัดให้แน่นไม่ให้เคลื่อนนะคะ กดให้แน่นก่อน นะ แล้วก็มัดเลย เชือกยาวเราก็ตัดก่อน มัดไปเลย ให้แน่น สองจุดเอาให้แน่นนะคะ นี่ แล้วมัดอีกค่ะ นี่แน่นแล้ว ถ้าใครมีอ่าฟอยล์หรือ ถุงทึบแสงนะคะ สามารถมาหุ้มได้ค่ะ เพื่อควบคุมอุณหภูมิความชื้นแล้วก็แสงนะคะ เขาจะออกรากได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ผ่านไปหนึ่งตุ้มตอนสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ คาดว่าน่าจะออกรากนะคะ โดยปกติแล้วหนึ่งเดือนจะออกราก เดี๋ยวเกิดผ่านไปหนึ่งเดือนเดี๋ยวมีการอัปเดตยังไงเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆชมอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดู กิ่งมะเดื่อฝรั่งนะคะ ที่ทำการตอนไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะคะ อันนี้ราก แล้วเขาก็จะประมาณนี้ รากที่ออกอันนี้หนึ่งเดือนนะคะ เราก็มีการเด็ดใบออกไปบางส่วน ส่วนนี้อีกหนึ่งมีติดลูกนะคะ ลูกเขาก็ใหญ่แล้วด้วย อันนี้รากเขา รากก็ออกเยอะพอสมควรนี่